ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่องสมาสังกัปปะคือความดำริในทางที่ชอบ ก็มาถึงจุดของอวิหิงสาสังกัปปะ คือดำริในการไม่เบียดเบียน อันเป็นส่วนขององค์ธรรมคือกรุณา แต่ว่าอวิหิงสานั้น มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างศีลกับธรรมะ คือเจตนาวิรัตงดเว้น ไม่เบียดเบียนทางกายทางวาจา แต่ตรงนี้ก็เน้นไปที่ความรู้สึกนึกคิดในด้านจิตใจ แต่เพื่อจิตใจมีความหนักแน่นมั่นคงขึ้นก็ต้องแสดงออกมาในรูปของกรุณา เพราะว่าเป็นข้าศึกโดยตรงของวิหิงสาคือความคิดเบียดเบียน แต่เนื่องจากธรรมะหมวดนี้อยู่ในกลุ่มของ พรหมวิหารทั้งสี่ประการหรืออปมัญญาทั้งสี่ประการซึ่งถือว่าเป็นธรรมะแกนนำในการมองโลกมองชีวิตของ บัณฑิตทั้งหลายในโลกนี้ คือถ้าเรามองโดยพื้นฐานจริงๆ เราจะเห็นว่า เวลาท่านแบ่งบุคคลออกไปเป็นห้าเป็นเป็นเก้ากลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็คือเบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่น กลุ่มที่สองก็เบียดเบียนบุคคลอื่นกลุ่มที่สามก็เบียดเบียนตนเอง มันเป็นอาการของโลภะราคะที่แรงโทสะที่แรงความเบียดเบียนที่แรง และความริษยาที่แรง ตลอดถึงอคติที่รุนแรง ก็แสดงว่าแต่พื้นจิตอย่างนี้ก็มีปัญหาไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มใดก็ตามหรือคนอยู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาก็กระทบถึงสิทธิผลประโยชน์ของบุคคลอื่น แม้แต่อยู่เพียงคนเดียวก็จิตใจจะถูกเผาลนด้วยความคิดในแนวเนี้ย ในแนวของราคะจัดโลภะจัดโทสะจัด โมหะจัดเบียดเบียนจัด ริษยาจัดเนี่ย ก็อย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในระดับมโนทุจริต คือความคิดมันเบียดเบียนตัวเอง ความคิดเป็นศัตรูต่อตนเอง พวกนี้ก็ถือว่าอยู่นอกกรอบของธรรมะ นอกกรอบของศีลสมาธิปัญญา การเริ่มต้นเป็นศีลก็เริ่มต้นที่งดเว้น หมายความว่าภายในใจนั้นอาการของราคะโลภะโทสะโมหะก็ลดลงไป มันอาจจะมีความคิด แต่ไม่ถึงกับออกมาทางกายทางวาจา อย่างการที่เรารักษาศีลเนี่ยเราจะเห็นว่าบางอย่างใจมันก็แวบไปแวบมาเหมือนกัน แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ทำทุจริตทางกายทางวาจาคือไม่พูดออกไปแล้วไม่ทำออกไป ดังนี้ก็จะออกมาในรูปของการไม่เบียดเบียน บุคคลอื่นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่น ก็กลายเป็นอาการของศีล ความสำรวมระวังที่ปรากฏเป็นรูปธรรมเนี่ยคือทางกายกับทางวาจา เราไม่มีการพูดไม่มีการกระทำที่เป็นการเบียดเบียนประทุษร้ายทั้งตนเองและบุคคลอื่น ซึ่งเราก็สามารถจะดูในกรอบของศีลทั้งห้าประการ แต่ว่าพอมาถึงชั้นนี้มัน จิตมันประณีตขึ้นไปกว่านั้น โลกทัศน์มันเปลี่ยนคือมองโลกมองชีวิตในแง่ที่อบอุ่นเกื้อกูล สร้างสรรค์และก็เป็นมิตรมากยิ่งขึ้น เพราะแนวของความคิดที่เป็นสัมมาสังกัปปะเนี่ย ในข้อแรกก็มองทรัพย์สินเงินทองของบุคคลอื่นคู่ครองของบุคคลอื่นด้วยความสำรวมระวัง แล้วเคารพสิทธิของเขาไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะล่วงละเมิดสิทธิ ในคู่ครองของบุคคลอื่นหรือว่าทรัพย์สินของบุคคลอื่น เราเห็นว่าถ้าเรามองในแนวของกุศลกบฏก็คืออยู่ในกลุ่มในระดับของ มโนสุจริตทั้งสามประการ หมายความว่ากายก็สงบวาจาก็สงบและตอนนี้จะสงบที่ใจละ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าปัญญานั้นจะต้องเด่น คือถ้าปริมาณของปัญญาไม่เพิ่มมากพอแล้วเนี่ย ทำใจยาก เพราะโดยสัญชาตญาณของสัตว์โลกเนี่ย มันมีการเบียดเบียนแล้วก็มีความริษยากัน มีการอ่อนไหวไปตามอารมณ์ที่ทรงใช้คำว่ายินดียินร้าย เพราะแนวที่เดินมาจาก เมตตามาจนถึงกรุณาเราลองสังเกตว่าความคิดไม่ได้ออกมาในแนวนั้น เมตตานั้นเป็นความเกื้อกูล เป็นลักษณะคือจิตใจนั้นจะเอื้ออาทรห่วงใยต่อบุคคลอื่น มุ่งดีปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น แล้วก็มีการประพฤติมีการทำตลอดถึงมีความคิดที่จะ ทำสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่น และในขณะเดียวกันก็แสดงออกมาได้ทางกายทางวาจาที่ท่านเรียกว่าเป็น กายกรรมเป็นวจีกรรม และภายในจิตนั้นจะขจัดความอาฆาตพยาบาทออกไป คือไม่มีความรู้สึกอาฆาตพยาบาทต่อใครๆ ใจของบุคคลผู้นั้นมีความสงบมีความเยือกเย็น แล้วก็มองสรรพชีวิต เป็นขันธ์ห้าเป็นขันธ์หนึ่งเป็นขันธ์สี่อย่างที่เราพูดโดยสรุปเนี่ย คือมองด้วยความเมตตา ปรารถนาดี ไม่ต้องการที่จะเห็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีเวรมีภัยมีอันตรายเบียดเบียนกันประทุษร้ายกัน และเห็นว่ามันเข้าถึงจิต ลักษณะกรุณาที่กล่าวไว้ในตอนต้นก็มีลักษณะอย่างนั้น แต่มันจะมีความประณีตขึ้นไปยิ่งกว่า คือจิตใจนั้นจะเข้าไปอบอุ้มคุ้มครอง เอ่อปกป้องภัยผองภัยที่เกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้น เห็นเขาประสบความทุกข์ประสบภัยประสบโรคแล้วต้องการจะมีส่วนแบ่งในการบำบัดทุกข์ภัยโรคให้แก่เขา แล้วก็ทนอยู่เฉยๆไม่ได้เมื่อเห็นความทุกข์เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น หรือใจนั้นไม่มากไปด้วยไม่มีไม่ใช่ไม่มากคือไม่ไม่มีความคิดในทำนองเบียดเบียน เราเห็นว่าเป็นคำสอนที่ปรับจิตมาโดยลำดับมาจนถึงจุดหนึ่งไปต่อสู้กับสัญชาตญาณดิบอีกตัวหนึ่ง คือกรุณานั้นไปต่อสู้กับวิหิงสาซึ่งเป็นสัญชาตญาณดิบ เล็กอย่างหนึ่งพอมาถึงมุทิตาเนี่ยไปต่อสู้กับริษยาซึ่งเป็นสัญชาตญาณดิบเหมือนกัน เราลองสังเกตนะฮะสัตว์เนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณดิบตัวนี้ ใครได้อาหารมันก็แย่งใครได้คู่ครองก็แย่งก็ต่อสู้กัน แล้วก็ทนเห็นคนอื่นดีไม่ได้จนว่าแบบสัญชาตญาณของสัตว์ป่านี่เราเราเรามีความชัดเจนมาก ว่าสัตว์ป่านั้นใครเป็นใหญ่ก็เตรียมตัวจะถูกทำลายเพราะมีสัตว์มันริษยาเยอะ แล้วสุดก็แย่งกันครอบครองแย่งกันเป็นจ่าฝูงแย่งกันเป็นผู้นำในหมู่สัตว์ โดยฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือขับไล่อีกฝ่ายหนึ่งออกไปและตัวเองก็แย่ง เขาครอบครองสิ่งเหล่านั้นก็แย่งเพื่อจะถูกแย่งต่อไป ก็กลายเป็นวงจรที่ อัปลักษณ์ในหมู่สัตว์โลกแต่มันก็ สะท้อนให้เห็นถึงว่าสัญชาตญาณดิบเหล่านี้ถ้าหากว่าไม่มีการลดละบรรเทาแล้วเนี่ย มาอยู่ภายในใจของคนคนมีเครื่องทุ่นแรงมีสติปัญญา ในขณะที่มีสัมมาปัญญาคือปัญญาเด่นชอบมันก็มีมิจฉาปัญญาคือปัญญาเด่นผิดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแนวของมุทิตาเนี่ยเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นมองเห็นคุณค่าของเมตมุทิตาจิต เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นธรรมะปฏิบัติ ธรรมะปฏิบัติมันก็ถึงเราก่อนนะฮะเกิดขึ้นภายในใจเราก่อนได้ออกมาทางกายทางวาจาของเราก่อน ก็แสดงว่าเราได้ปฏิบัติธรรมและสัมผัสผลของธรรมเป็นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก่อนเราก็เป็นคนดีก่อนนะนะ แล้วก็เอื้ออาทรต่อบุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องทำได้ง่าย เพราะอะไรเพราะว่ามีการชื่นชมสมบัติที่บุคคลอื่นได้นี่เป็นลักษณะ แต่แสดงว่ามันยกระดับจิตขึ้นมาหลายชั้นด้วยกัน ในชั้นหยาบๆที่แรงในเห็นทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นก็เกิด เกิดโลภบ้างเกิดราคะบ้างเกิดเบียดเบียนบ้าง นะเกิดริษยาบ้าง แล้วบางครั้งมันไม่ได้อยู่เฉพาะความรู้สึกนึกคิดแต่ออกมาในรูปของการยื้อแย่ง การทำลายล้างอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อครอบครองสิ่งที่ตนต้องการ อย่างที่ท่านพูดไปว่าแย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่นั่นเป็นอาการยื้อแย่ง เพื่อต้องการจะครอบครอง ตรงนี้ผิดตั้งแต่ศีลเนี่ยนะ ทีนี้พอมาถึงศีลนี่เราจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ชื่นชม มันอาจจะรู้สึก โลภอยากได้มันอาจจะรู้สึกริษยาอยู่นิดๆนะฮะ แต่ว่าก็ไม่พูดทุจริตไม่ทำทุจริตออกไป ก็ดีกว่า คือว่าเขาเองก็ยังไม่เดือดร้อนแต่ว่าใจเราที่ริษยาเราเดือดร้อนนะ หมายความว่าจิตมันก็เดินมาได้สองระดับ คือไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่น แต่ตัวความคิดที่ริษยาความคิดที่โลภเนี่ยมันเบียดเบียนใจตัวเอง ตรงนี้ก็ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะเป็นอาการของธรรมะที่อบอุ้มคุ้มครองปกป้องรักษาอภิบาล เป็นธรรมะในระดับอภิบาล แสดงว่าใจมันก็ขึ้นบันไดมาหลายขั้นนะ มาจนถึงเป็นการ ทำประโยชน์ต่อตนเองทำประโยชน์ต่อบุคคลอื่น คือเห็นเขามีความเจริญก้าวหน้า เราจะริษยาอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเขา แต่การที่เราชื่นชมกับเขาเนี่ยเราก็ได้ความสงบเย็นภายในใจ เขาเองก็ไม่ถูก คนอื่นเบียดเบียนริษยามุ่งร้าย แต่พลังของความคิดเนี่ยมันจะต้องมีกำลังมากคือต้องขจัดริษยาได้อย่างที่บอก ภารกิจหลักของมุทิตาก็คือขจัดริษยา เป็นการชักกระเยาะกันอย่างแรงภายในใจเป็นการต่อสู้กันอย่างมากเพราะว่า เราดูให้ดีนะฮะเช่นว่าอย่างอย่างบ้านเมืองเราเนี่ยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีคนเดียวนะใครเป็นก็ตามไม่ดีทั้งนั้นนะฮะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์มีคนด่าว่ามีคนตำหนิติเตียน ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีดีนอกจากคนตายแล้ว แต่ไปดีตอนตายนะฮะ แต่ตอนเป็นๆเราต้องมีคนตำหนิมีคนท้วงติงมีคนกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสี นะพูดจาหาเรื่องให้มันลด ดิเครดิตของคนเหล่านี้ลงไปจนได้ ทั้งๆที่มันเป็นตำแหน่งที่มาโดยกระบวนการเป็นกติกาภายในสังคมแต่ว่าคนทำใจให้ ไม่ริษยาไม่ได้ ความริษยาก็ออกมา ทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นเขาเจริญก้าวหน้าทนทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นก็ได้ดี เพราะฉะนั้นมุทิตามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันรู้สึกบันเทิงเพลิดเพลินชื่นชมยินดี ในการได้ดีของบุคคลอื่น แล้วก็มีพลานุภาพคล้ายๆกับความเย็นที่เกิดขึ้นจนสามารถกำจัดความร้อนได้ ความมืดแต่ไม่ใช่แสงสว่างที่มีกำลังมากพอต่อการขจัดความมืดได้เนี่ย แล้วก็มีอันขจัดความไม่ยินดีเป็นผล คือไม่ยินดีในตัวคนนะฮะ ให้เราสังเกตว่าถ้าเราไม่ชอบคน เรามุทิตาไม่ได้ หรือเราชอบของที่เขาได้เนี่ยเราก็เราก็มุทิตาไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องขจัดได้ทั้งความยินดียินร้ายขจัดออกได้ทั้งความยินดียินร้าย คือขจัดความยินดีในสิ่งของที่เขาได้ คือเราอย่าไปโลภของที่เขาได้ และขจัดขจัดความยินร้ายในตัวคนที่เขาได้ เห็นไหมมันมาถึงหลักตรงหนึ่งที่เราน่าทึ่งมากพอศึกษาดูว่าพระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่ายินดียินร้ายอยู่เรื่อยเลย เพราะจากจุดนี้มันจะลามปามไปหาอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าเราคุมใจไว้ได้ไม่ให้เกิดยินดียินร้ายมันก็ลดละบรรเทาลงไปได้ แล้วก็ มีการเห็นสมบัติของบุคคลอื่นเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด มันเป็นการพิสูจน์ใจมนุษย์อ่ะ พิสูจน์ใจมนุษย์ว่าพัฒนาไปได้ถึงไหนล่ะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาก็ต้องการทดลองเฉยๆอย่างแนวของเราตามปกติก็ไม่ค่อยทดลองอะไรกันเท่าไหร่นะแนวนิกายเซนเนี่ยก็ทดลองเยอะ บางครั้งเป็นการพิสูจน์ทดสอบดูถึงความเข้มแข็งภายในจิตใจว่าคนเหล่านี้สามารถจะบวชประพฤติพรหมจรรย์ได้ไหม ลูกศิษย์ ก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับการพิสูจน์ทดสอบจากครูบาอาจารย์ แต่บางทีท่านก็เล่นแรงๆเช่นก็เล่าว่า ลูกศิษย์ก็ถามอาจารย์ไอ้โทสะนี่รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง ความประทุษร้ายเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง อาจารย์เอาไม้ตีระฆังเคาะหัวโป๊กกันมาแล้วก็ถีบโครมออกไปข้างนอกแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าให้ยืนตากฝนอยู่ข้างนอก จนฝนหายนะท่านก็เปิดประตู แล้วก็เรียกเขามาถามมันเป็นไงเห็นโทสะหรือยัง เป็นวิธีทดสอบนะครับ เป็นวิธีทดสอบจิตใจของบุคคล คือบางทีมันไม่ผ่านด่าน ก็เล่าว่ามีคนคนหนึ่งไปหาหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ขอสมัครเป็นสมาชิกเพื่อสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในโอกาสต่อไปท่านหัวหน้าพรรคการเมืองบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายนะคุณนะเล่นการเมืองน่ะ มันต้องอดกลั้นต้องอดทน นะทนต่อการสบประมาทดูถูกดูหมิ่นด่าทอด่าด่าทอใส่ร้ายป้ายสีกล่าวหาต่างๆได้ถ้าหากว่าทนไม่ได้แล้วเนี่ยคุณก็เป็นไม่ได้หรอก เพราะว่ามีข้าศึกเยอะ แกบอกไม่เป็นไรผมทนได้ผมมีความอดกลั้นความอดทนไปแกก็คุยโม้โอ้อวดไปอย่างนั้นนะ หัวหน้าพรรคเขาก็ทดลอง ก็คุยไปเรื่องอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนเพลินจนเขาลืมไป ก็บอกว่าเออมันมีข่าวนะ ว่า พ่อแม่พ่อของคุณในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่พ่อจริงหรอก คุณเป็นลูกชู้แม่คุณคบชู้ แล้วก็เกิดคุณมา ลุกขึ้น หน้าตานี่เกรี้ยวโกรธจังแรงเลยนะฮะ เรียกหาคนที่กล่าวหาแกอย่างนั้น หัวหน้าพรรคการเมืองบอกเนี่ยเห็นนะคุณไม่อดทน ถูกกล่าวหานิดเดียวคุณก็โกรธแล้ว เพราะคุณเป็นนักการเมืองไม่ได้หรอก ไอ้ทรัพย์สมบัติตรงนี้มัน เป็นเครื่องมือในการพิสูจน์คนว่า เราจะมีความเข้มแข็งขนาดไหน ถ้าหากว่าผ่านด่านตรงนี้ไปได้อย่างแนวเรื่องอะไรอะ เส้าหลินอะไรเนี่ยครับ คือยังนึกถึงในแง่ของปริศนาธรรมในแง่ของธรรมะเนี่ยว่าเขาก็เก่งนะ ผ่านด่านตรงนั้นด่านตรงนี้ด่านตรงโน้น มันสร้างขึ้นเพื่อทดสอบคน คล้ายๆกับคนที่ผ่านการสอบ การซักถามการคัดค้านการ ตรวจสอบในด้านต่างๆเนี่ย ก็ดูถึงความเข้มแข็งความพร้อมของบุคคลเหล่านั้น การปฏิบัติธรรมะที่จริงมันก็เข้าสู่สนามรบ มันก็เหมือนกับทำสงครามกับกิเลสเนี่ยเราก็ต่อสู้กันเป็นการภายในใจของเรา แล้วก็ตามปกติทรัพย์สมบัติเนี่ยมันเป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย ปัญหาสำคัญมันทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเนี่ย ถ้าเรายินดีมากเนี่ยก็กลายเป็นผิดศีลนะฮะ เดี๋ยวมันจะกลับไปที่เดิมเลยถ้าเรายินดีมากเนี่ยกลายเป็นละโมบแล้วก็อาจจะผิดศีล ไปฉกชิงวิ่งราวฉ้อฉลเขา หรือถ้าหากว่าเราโลภพอสมควรคือคิดอยากเพ่งเล็งโลภอยากได้มันก็ผิดธรรมะคือกุศลกบฏ ตอนนี้มันพัฒนากันไปเยอะเลย ไปยินดีเนี่ยฮะ ไปยินดีในทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นซึ่งอย่างที่บอกว่ามันต้องสืบเนื่องมาจาก คนนั้นเราต้องไม่เกลียดเขา ถ้าเกลียดเขากลายเป็นศึกสองด้านศึกกันหนารบยากนะฮะ รบยากเพราะงั้นมันมันมันจะต้องมีความ พร้อมที่จะ รบในท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่าคนเราก็เกลียดเขาแล้วก็ ทรัพย์สมบัติเขาเราก็อยากได้แล้วเราจะเจริญมุทิตานี่ไม่ได้หรอก นั้นทำไม่ได้ เพราะเราเข้าใจมันจะแกว่งไประหว่างโทสะกับโลภะ คือโทสะในคนแล้วโลภะในของโทสะในคนโลภะในของแล้วก็เสร็จแล้วก็ จิตใจก็ฟุ้งซ่านหาความสงบไม่ได้ เพราะวิธีการของพระเจ้าที่จริงมันเป็นเทคนิค เป็นการสอนปรับสภาพจิตเสริมความเข้มแข็งมาโดยลำดับ แล้วก็ตัวเมตตานี่จะเป็นฐานมากเป็นฐานใหญ่มาก เพราะเมตตามันมองไม่แยกส่วนเลยคือมองเป็นหนึ่งเดียวมองสเพสตา แต่ว่ากรุณานี่มองเฉพาะคนที่ประสบทุกข์ภัยโรค มุทิตานี่มองเฉพาะกลุ่มคนที่เราเป็นสเพสตานั่นแหละ แต่เรามองเฉพาะคนที่ประสบลาภยศสรรเสริญสุข มันก็เป็นด่านทดสอบนะครับว่าคุณเมตตาเขาจริงหรือเปล่า บางทีก็เป็นเมตตาอาศัย นะคล้ายๆกับที่เราพูดถึงว่าคนที่มีอำนาจกับคนที่มีทรัพย์มากเนี่ย เราแยกไม่ออกระหว่างมิตรกับศัตรูว่าใครเป็นมิตรแท้หรือว่าเป็นศัตรูในร่างมิตรเพราะว่า เรามีผลประโยชน์ที่จะเกื้อกูลแก่เขา แล้วเขาที่เข้ามาเราเนี่ยก็ไม่รู้มาโดยวัตถุประสงค์อะไร นะที่เขาบอกว่า มีเงินมีทองเนี่ย พี่น้องก็มีมาเป็นอันมาก แต่ว่าพอไม่มีเงินไม่มีทองพี่น้องก็ไม่มี เพราะนั้นแสดงว่าญาติพี่น้องเหล่านั้นเข้ามาด้วยเงินด้วยทอง เขาไม่ได้มาด้วยตัวเราแต่เขามาด้วยมุ่งหวังผลประโยชน์จากเรา ญาติพี่น้องเนี่ยเราบางทีเราจะจะเห็นว่ามัน เวลาเห็นว่าเขาจะได้ประโยชน์จากเราเขาก็โผล่มา ไม่ได้ประโยชน์จากเราเขาก็ไม่โผล่มาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีประโยชน์อะไรให้เขา นั่นก็แสดงว่าเข้ามาด้วยโลภะเข้ามาด้วยเขาเรียกอุณยะคือขอมีส่วนแบ่งมีส่วนร่วม ในการเจริญก้าวหน้าของบุคคลผู้นั้นของเรา ดังนั้นการที่ทำใจเนี่ย ทำใจให้เป็น มุทิตาได้ ก็คือการลดโลภะโทสะ เป็นการลดโลภะในสิ่งที่เขาได้ เป็นการลดโทสะในตัวคน เพราะหน้าที่ของเขาจึงไปขจัดตัวริษยา ริษยานั้นเป็นอาการร่วมนะให้ลองสังเกตริษยาเนี่ยคือว่า คนจะริษยาคนที่เขาได้ดี ก็แสดงว่า เราอยากได้เสียเอง ก็ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญและความสุขเราก็ริษยาเขาก็แสดงเราอยากได้เสียเอง มันมีโทสะในตัวคน มันมีโลภะในตัวสิ่งที่เขาได้มีโทสะในตัวคนมีโมหะในเหตุผล มีโมหะในกฎของกรรมนะฮะพูดง่ายว่ามีโมหะในกฎของกรรม เพราะอะไรเพราะว่าเขา ไม่ได้มองโดยเหตุโดยผลว่าการที่เขาได้เนี่ยเพราะว่าการกระทำของเขาก็ทำดีเขาก็ได้ดีก็ทำชั่วก็ได้ชั่วมันควรแก่การอนุโมทนา ตรงนี้มันก็กลายเป็นปัญหาที่มันสับสน อย่างที่บอกไว้ในวันก่อนเนี่ยว่า เวลาเขาทำชั่วเนี่ยเราขอโดยสารทำชั่วกับเขา ไปด่าว่าไปซ้ำเติมเขาไปประทุษร้ายเขา หรือว่าบางทีเนี่ยคน ที่ทำชั่วเหล่านั้นเป็นคนซึ่งเราอยู่ในองค์กรที่เราเคารพนับถือเราก็หยุดทำความดี แต่ว่าก็ทำความดีแทนที่เราจะอาศัยนัยยะของเขาเพื่อดำเนิน ชีวิตไปบนเส้นทางสายเดียวกันเราก็เกิดริษยา ก็แสดงว่าอาศัยความดีของคนอื่นเป็นเครื่องมือในการทำชั่วของตัวเอง แต่มุทิตาเนี่ยไม่ใช่เลย มุทิตานั้นอาศัยความดีของบุคคลอื่นเป็นเครื่องมือในการทำดีของเรา อาศัยความชั่วของบุคคลอื่น เราเป็นมุทิตาอะไรก็ไม่ได้นะเราอุเบกขา ก็กลายเป็น อาศัยความชั่วของบุคคลอื่นเป็นเครื่องมือในการทำดีของเรา เพราะเขาจะเป็นยังไงนี่เราได้ดีตลอด เพราะฉะนั้นเป็นหลักการบริหารชีวิตด้วยปัญญาคือสัมมาสังกัปปะหรือสัมมาทิฏฐิดังกล่าว ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี